น้ำโอ้ยาวครับ หลังจากบ่าวบ้านโนนยางมองหันเนาะ ยางเติมหากันอีกแต่ว่ามันขาดออกจักหน่อยครับหัวน้ำนะ มันนั่นของครับเดี๋ยวมาเห็นทางมิมแล้วครับเนี่ยครับ อยู่ในไหนเนี่ยครับทาง ทางใหญ่อยู่ครับพี่น้องโอ้แต่ว่าคือสิเขาไปยากก็ครับ บ่าวบ้านโนน ขอเวลาตัดเดี๋ยวเสียวไม่พี่น้องมึงนะครับ ทางกับใหญ่เติบอยู่ครับ เดี๋ยวหาวิธีตัดเข้าไปก่อนนะครับพี่น้องจะมึงน้ำกันเนาะครับ นี่ครับ ทั้งใหญ่อยู่ครับอยู่ในครับเนาะครับ ตัดมาประมาณจะยี่สิบนาทีนะครับ เดี๋ยวบ่าวบ้านโนนเสียวลงไม่พี่น้องมึงเนาะครับ นี่ครับ เดี๋ยววางกล่องกันนะครับ นี่ครับ ทางนี้มัน มันคาเคียมใหม่นะครับ บ่าวบ้านโนนไม่ได้ไทยมึงครับ ไม่ได้ไทยมึงหลายเนาะเพราะว่ามัน มาผู้เดียวครับ คิดว่ามันสิมีก็เลยย่างไปมึงครับอยู่ในอุ้ม อุ้มน้ำซ้ำ ตัดออกมาแล้วเนี่ยครับพี่น้องครับโอ้หางใหญ่ นี่ครับ เอาพี่น้อง หางนี่ครับใหญ่เลยครับ บ่าวบ้านโนนกำลังสิขึ้นไป โคนนะครับ ไปเมืองน้องกันพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวบ้านโนนสิตัดก่อนนะครับ นี่ครับพัง อย่าหนักอีหลีครับมือจนสั้นครับมือ หนักอีหลีประมาณสักสามโลนี่นะครับเนี่ยทั้งนี่ ใหญ่อีหลีหัวน้ำกะ เพียครับ น้ำโอ้ยาวครับ หลังจากบ่าวบ้านโนนยางมองหันเนาะ ยางเติมหากันอีกแต่ว่ามันขาดออกจักหน่อยครับหัวน้ำนะ นี่ครับเดี๋ยวสิไปเอ็น ไปหาหมอมันว่าวมาปิดไว้อยู่ครับ เดี๋ยวบ่าวบ้านโนนไปเก็บบันไดก่อนนะครับสำนี้นะครับ ฝากติดตามกดกระดิ่งให้บ่าวบ้านโนนนี่นะครับสวัสดีครับผม